เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับวันนี้มีเกมใหม่ล่าสุดที่จะพาเพื่อนครับไปตะลุยและก็ไปซัดกันครับโอ้บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่เราเคยเล่นมาก่อนในซีซั่น1เนี่ยซีซั่น1คือในระบบ NFT เนี่ยยังไม่มีนะครับตอนนี้คือมีระบบ NFT ให้กับเราเรียบร้อยแล้วครับโดยเกมนี้มีชื่อว่า zoidswild Arena ครับโดยจะเปิดซีซั่น2ให้กับเราเล่นโดยวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปแต่วันนี้ผมไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วครับว่าเราจะได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างถ้าเราเข้าเล่นณช่วงนี้นะครับเรายังสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยครับคลิปนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูครับกับรางวัลสูงสุด 80,000 ดอลลาร์ในการแข่งขัน PVP นะครับเราจะลง rank ชิง rank ครับปั้น rank ทีมตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับและเราก็จะได้รับรางวัลเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูทั้งหมดครับว่ารางวัลมีอะไรบ้างนอกจากนั้นครับเรายังสามารถรับโทเค็นสำหรับเกมนี้ครับจะเปิดตัวบริการหรือขายให้กับในระบบ block chain ครับในเดือนสิงหาคมกับโทเค็น AGG ครับและเราสามารถกดลงทะเบียนล่วงหน้ากับตัวเกมได้ครับตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดให้เราดาวน์โหลดโดยผ่านเว็บไซต์ครับแต่ App Store Google Play และก็แอป iOS Store นะครับยังไม่เปิดให้บริการดาวน์โหลดครับแต่ให้เราไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนและการลงทะเบียนล่วงหน้าครับเขาแจก NFT ให้กับเรา3ตัวครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรคุ้มบอกเลยครับเกมนี้จะสร้างรายได้ให้กับเราเยอะพอสมควรครับโดยเป็นเกม NFT ครับเราสามารถซื้อแพ็คอะไรต่างๆนานาได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับผมใครพลาดคลิปนี้บอกเลยครับจะพลาดการสร้างรายได้และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ผมจะพาเพื่อนไปดูครับนี่ก็คือเป็นตัวหน้าเกมครับที่เราเข้ามาแรกๆเลยนะครับการที่เราจะเข้าแบบนี้ได้เนี่ยอันดับแรกเลยครับเราเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนสมัครเว็บไซต์ก่อนครับหรือสมัคร ID เราต้องไปสร้าง ID ก่อนครับเราถึงจะเข้าเกมได้นะต้องบอกก่อนครับถ้าเราสมัครเข้าเกมเรียบร้อยเราจะได้ NFT ฟรีด้วย2ตัวครับ เราเข้ามาหน้าเว็บไซต์ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็คือเว็บนี้แหละพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้อยู่2แพลตฟอร์มครับไม่ว่าจะเป็น PC อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือครับทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น Android นะครับ Android เนี่ยถ้าเรากดดาวน์โหลดนะครับมันก็จะเป็นไฟล์นะครับไฟล์ให้เราไปติดตั้งในมือถือหรือเราจะเล่นในโปรแกรมจำลองก็ได้ครับผมเราก็เอาไฟล์นี้แหละไปติดตั้งนะครับพอหลังจากนั้นครับเราติดตั้งก่อนเราต้องมาสมัครอีเมลโดยใส่อีเมลตรงนี้ครับเอาอีเมลที่เราใช้งานนะครับแล้วก็รหัสต่างๆเนี่ยแล้วก็กดยืนยันแล้วก็กด sign up เข้ามาครับนี่นะ sign up เนี่ยก็คือการลงทะเบียน ID นั่นแหละเราก็ได้ ID มาแล้วครับหลังจากนั้นให้เรากด login นะครับพอกด login เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการสมัคร MetaMask ครับ MetaMask เนี่ยเราจะใช้ใน chain ของ Polygon Chain นะครับไปติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ add network ของ MetaMask Mainnet นะครับ MetaMask Polygon Mainnet ด้วยนะครับพอเรา add เข้ามาเสร็จเรียบร้อยครับเราจะเชื่อมกระเป๋ายังไงให้เรากด sign in ตรงนี้ครับโดย login อีเมลที่เราสมัครเมื่อกี้ พอเราใส่เข้าไปเรียบร้อยครับมันก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้ครับมันก็จะแจ้งเตือนเป็นหน้าแดงๆให้กับเราบอกว่าเราต้องเชื่อมต่อกระเป๋าด้วยนะแล้วก็กดเชื่อมต่อ MetaMask ที่เราสมัคร chain Polygon เมื่อกี้ครับพอเชื่อมโยงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ wallet ที่สมบูรณ์แบบนะครับพอเราได้ wallet สมบูรณ์แบบเนี่ยผมจะพูดแบบนี้ครับถ้าเราอยากจะเปิดแพ็คที่อยู่ในเกมนะครับมาลายเส้นก่อนครับโดยเราต้องกด buy ลายเส้นตรงนี้ครับลายเส้นเนี่ยมีราคาอยู่ที่10 ดอลลาร์หรือ10 USD นะครับเราต้องไปซื้อให้เรียบร้อยโดยโอนเงินเข้ามา MetaMask ก็ได้ครับผมแล้วเขาก็จะหักผ่านเลยนะครับพอหักผ่านเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถมิ้น NFT ครับเอาไปขายใน Marketplace ได้หรือเราอยากจะซื้อโทเค็นเนี่ยไปพัฒนาตัวละคร NFT ของเราในเกมเพื่อชิงรางวัล rank Arena นั่นเองครับจากนั้นครับเราทำเสร็จหมดครบทุกอย่างแล้วเราจะไปทำอะไรต่อมาเราก็เข้าสู่ตัวระบบเกมครับพอเข้ามาสู่ระบบเกมเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับอันดับแรกเนี่ยผมจะพาเพื่อนไปดู rank season ครับนี่เลยก็คือเราเนี่ยจะต้องชิงถ้วยครับชิงถ้วยเนี่ยก็คือไป PVP กับเพื่อนๆก่อนแล้วเราก็จะชิงขึ้นมาเรื่อยๆครับก็ไต่อันดับเราจะเห็นว่าอันดับ1อยู่ที่ 2,500 ดอลลาร์ครับแล้วก็มีตั๋วสุ่ม NFT ให้กับเราอีก25 ตัวนะครับโอ้โหใครได้ที่1นะบอกเลยโคตรคุ้มครับเพราะว่าตัวละคร NFT เนี่ยที่เราไปสุ่มการ์ดมาเนี่ย มีราคาที่แบบโอ้โคตรดีเลยครับคือราคาดีมากณปัจจุบันนะครับในส่วนของการ์ดนะเราดูอันดับ top 100ก็ได้ครับ top 100เนี่ยถ้าเราชิงขึ้นมาเรื่อยๆครับเราก็จะได้50 USDT หรือ50 ดอลลาร์นั่นเองนะแล้วจากนั้นครับ รางวัลที่เราจะได้การ์ดเนี่ยเราต้องเริ่มตั้งแต่รางวัล50 ขึ้นไปนะครับก็คือ 50 49เนี่ยไล่ขึ้นไปเลย50เนี่ยก็จะได้100 USD นะครับก็คือ100ดอลลาร์นั่นแหละประมาณ 3,500 บาทนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของการ์ดในการมาสุ่มด้วยนะครับเอาละทีนี้เราเข้ามาครับเราเข้ามาใน shop ก่อนนะครับอันดับแรกนะเราสมัครแล้วก็กดลูกศรตรงนี้ครับมาเรื่อยๆเลยพอกดลูกศรเนี่ยมาจนสุดนะครับเราก็สามารถมาสุ่มการ์ด NFT ครับอันดับแรกเนี่ยก่อนที่เราจะสุ่มการ์ด NFT เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปนะครับโดยการกดที่จดหมายก่อนนะครับกดจดหมายเนี่ยเราจะได้ตั๋วในการสุ่มนะครับสุ่มเนี่ยก็จะเห็นไหมครับผมก็จะสุ่มได้ตัวแบบนี้ครับเห็นไหมก็จะมีแบบว่า1ดาวนะครับผมสุ่มได้1ดาวนะจะได้2ตัวแบบนี้ครับพอเรากดในจดหมายเนี่ยเราก็มาสุ่มเลยครับการกดสุ่มเนี่ยกดลูกศรแบบนี้นะครับพอกดลูกศรเนี่ยเราก็จะเป็นแบบว่าการ์ดอีเวนต์เห็นไหมไม่เป็น event card ครับอันนี้คือการ์ดฟรีถ้าเราเปิดมาก็จะได้ตัว NFT ที่เก่งๆเลยนะครับที่เราสามารถนำไปลง rank ได้เลยนะนี่เรามาดูเอฟเฟกต์ครับในการสุ่มการ์ดโอ้โห โคตรเวอร์โคตรเวอร์โอ้โหนี่เท่จัดเลยครับหุ่นยนต์ซอสที่เราเคยเล่นในตัวการ์ตูนแต่ก่อนนะครับคิดถึงมากเลยนะสมัยเด็กๆมากเลยนะครับผมนี่เป็นการ์ตูนที่ผมฮิตมากอ่ะทีนี้เรามาเปิดนี่ครับนี่คือการ์ดที่เราได้เรามาดูการ์ด2การ์ดครับมีคุณสมบัติยังไงการ์ดทางด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นการ์ดการโจมตีหมู่นะครับ เราสามารถโจมตีหมู่ในแบบว่ากระดานได้นะครับนี่ก็จะเป็น damage หมู่ออกมาเลยแต่ถ้าทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราเห็นสามแง่งนะครับสามแง่งเนี่ยคือตัวเลข damage ที่ทำ ออกไปนั่นเองครับทางด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นเลือดนะครับอย่าลืมนะว่า104เนี่ยคือคำว่าเกราะนั่นเองครับเกราะของความหมายของหุ่นยนต์ก็คือเลือดนั่นเอง HP นะครับผมโอเคเนาะทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูกิจกรรมของตัวเกมก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับกิจกรรมของตัวเกมเนี่ยมีอะไรบ้างครับอันดับแรกเนี่ยเราต้องลงกิจกรรม AirDrop ด้วยนะครับกิจกรรม AirDrop เนี่ยเขาก็จะแจกนะครับในส่วนของ NFT ให้กับ 2,000 คนเลยนะครับที่ได้รับกิจกรรม AirDrop นะครับนี่เห็นไหม 2,000 คนแบบสุ่มนะครับ โดยรางวัลทั้งหมดที่การแข่งขันนะครับก็คือ 80,000 US ดอลลาร์นะครับคือแจกเยอะมากกิจกรรมซีซั่นนะครับที่จะเริ่มอีกภายใน 18 วันครับ เวลานิดเดียวนะ 18 วันเนี่ยแข่งกันแบบมันกระจายครับแล้วเขาก็จะแจกนะครับ 2,000 คนนะ1การ์ดแล้วก็ 50 คนนะครับให้การ์ด5ใบเลยโอ้ฟรีของฟรีครับ เราจะทำยังไงครับทำง่ายๆเลยครับผมนี่ให้เรากรอกข้างล่างครับให้ครบเรียบร้อยครับนี่ติดตาม Twitter ต่างๆให้ครบทุกอย่างเลยนะครับอย่าลืมใส่กระเป๋า MetaMask ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีช่องใส่กระเป๋า MetaMask อยู่ท้ายๆนะครับพอเราใส่กระเป๋า MetaMask เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้นะครับ ในส่วนของการเข้าร่วมเรียบร้อยครับผมอ่ะโอเคจากนั้นครับเรามาสู่กิจกรรมที่2ครับกิจกรรมที่2เนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะให้เราร่วมกิจกรรมในของให้เราไปกดเข้าร่วมนะครับของ Pay to All นะ Pay to All เนี่ยก็คือเนี่ยครับอย่างที่ผมพูดนะมันก็จะมีกิจกรรมแบบนี้แหละลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะได้รับการ์ดนะครับของตัวหุ่นยนต์เนี่ย3ใบเห็นไหมนี่เราก็จะได้แบบนี้เลยครับแล้วก็จากนั้นนะครับพอเรากดลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยให้เรากดอย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็น Android นะกดลงให้เรียบร้อยนะครับก็หมายความว่าเราเข้าร่วมและพอการเข้าร่วมเนี่ยเขาก็จะเอาโกตรงนี้ครับส่งจ่ายให้กับผู้เข้าร่วมนะครับโกตรงนี้แหละที่จะสามารถนะครับนำไปแลกเปลี่ยนโทเค็นในเดือนสิงหาหรือเดือนหน้านั่นเองครับเพราะว่าโทเค็นเนี่ย AGG เนี่ยจะเข้าเดือนหน้านะครับจะเปิดขายในระบบ DEX ให้กับเราเนี่ยในเดือนหน้าเขาก็จะเอาแต้มตรงนี้แหละที่เราทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับสำหรับกิลของ Pay to All เนาะเขาก็จะเอาตรงนี้มาไปทำการ swap ไปเป็นเหรียญให้กับเราได้ด้วยเหมือนกันครับ ไปเล่นแบบเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับเล่นมาจนถึงเนื้อเรื่อง5นะครับจนจบเลยนะแล้วก็ระบบ rank เนี่ยจะเปิดนะครับนะผมจะเล่นให้ดูนะก็คือมีถึง เนื้อเรื่องที่5แล้วนะครับจะจบแล้วนะก็เนื้อเรื่องสุดท้ายเลยนะครับก็จะเปิดระบบ rank ให้เราไปเราก็จะไปเล่นกันเลยแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปดูว่าระบบตัวเกมเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนี่เขาก็จะให้เราแบบว่าสุ่มการ์ดออกมานะครับในแต่ละใบก็จะวางสล็อตเข้าไปแล้วก็ไปต่อสู้กันนะครับนี่เดี๋ยวนะรอก่อนรอก่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการ แบนการ์ดนะครับแบนการ์ดออกการ์ดไหนแบบโกงแล้วก็ไม่เอานะ เราได้4ดาวนะครับ การ์ดเราค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวต้องรอคู่ต่อสู้ก่อนครับวางการ์ดก่อนเราถึงจะเล่นได้นะครับถ้าเรามองดีๆครับเราก็จะเห็นตัว HP นะครับของฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นหลอดแดงๆของเราเนี่ยก็จะเป็นหลอดสีฟ้านะครับก็จะเท่ากันเลยนะ200หลอด HP ตรงนี้ครับเราสามารถทำให้มันลดได้ยังไงก็คือเราสามารถ ชนะการ์ด deck นั่นแหละครับเรา จัดทีมเข้าไปนะครับนี่นะจัดทีมว่าเราจะเอาลงยังไงอะไรตัวไหนนะครับนี่เดี๋ยวเรารอฝ่ายตรงข้ามดีกว่าก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเราจะเห็นว่าไอ้ตัว76เนี่ยก็คือเลือดหรือ HP นั่นเองครับไอ้ที่เป็น3แง่งเนี่ยก็คือ damage ที่เราทำออกไปสำหรับการ์ดในแต่ละการ์ดนะครับเห็นไหมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่วางการ์ดลงนะครับเราก็โจมตีซอสเขาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะเลือดลดนะครับเห็นไหมก็จะเหลือ179นะเขาเริ่มวางมาแล้วครับ3ตัวเราก็จะวางต่อสู้กลับแล้วครับนี่วางตรงนี้ครับเราก็จะโจมตีได้2ข้างเลยนะครับ2ตัวเลยนะ ไปครับนี่การ์ดแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแบบว่าการ์ดมันก็จะมีการ์ด debuff ด้วยนะครับแบบว่าพวกการ์ดพิษหรือว่าการ์ด heal อย่างเงี้ยก็มีหมดนะครับ ในเกมนี้นะเห็นไหมฝ่ายตรงข้ามเขา heal แล้วนะครับโอเค เราถูกโจมตีแบบอย่างหนักนะครับทีนี้รอบของเราและ อันนี้พายุนะครับคือการโจมตีหมู่เนี่ยมันจะโจมตีแบบเป็นแผงทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้เพื่อนดูปุ้ม เห็นไหมแตกไป2โอเคเราโจมตีหมดแล้วก็เราจะใช้การ์ดเราโจมตีครับนี่โจมตีการ์ดหมดมันก็จะไปโจมตีซอสนะครับซอสเขาตอนนี้เหลือ166แล้วครับ เราก็รอดูฝ่ายตรงข้ามครับจะวางการ์ดไปยังไงนี่วางมาแล้วโอ้โห damage 22เลยนะอุ้ยแรงโอเค เราก็โจมตีแบบนี้ครับนี่เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะแล้วก็ใส่ไปเลยโอ้โห83ครับ god อย่าง god เลยนะครับเมื่อกี้รวมร่างเลยนะโคตรเท่ครับโอเคเราชนะเรียบร้อยครับนี่แล้วก็ rank season ของเราก็เปิดให้กับเราเล่นแล้วครับเราก็จะไปชิงเงินรางวัลกับเพื่อนๆครับเราก็จะไป move deck เราก็จะต้องไปจัดทีม deck ด้วยนะครับก็คือไปจัดทีมเราก่อนนะก็เห็นไหมเขาก็จะแนะนำว่าให้เรา move ไปที่ deck นะครับแล้วก็เราก็ไปเลือกการ์ดของเรานะครับจัด deck ที่1นะนี่ก็จะเป็น deck 1 deck 2นะครับ โอเคเราก็กดเข้าไป deck 1นะครับ พอกด deck 1เนี่ยเราก็เลือกตัวละครที่แจ่มๆเนี่ยเราก็เลือกตัว NFT ที่เราได้มาครับเห็นไหม พอเรากดเข้ามาที่ rank ครับเราก็จะเห็น view card deck ที่1นะครับเราก็จะเลือกตัวนี้แหละเพื่อเข้าไปแข่งนะครับก็จะมี deck ให้เราจัดแบบเยอะมากครับสูงสุดก็คือมีอยู่6 deck นะให้เราเลือก deck ของเราด้วยนะครับโอเคผมกดอย่างนี้ครับแล้วจากนั้นเขาก็จะสุ่มให้กับเราครับเพื่อไปต่อสู้ชิง rank กันมาเราจะมาดูว่าเราจะมีสิทธิ์ชนะหรือเปล่าอันนี้ก็จะแบบว่า แบนกันไปก่อนนะว่าจะแบนตัวไหนนะครับตัวนี้ละกันอ่ะแบน คือมันไม่เชิงว่าแบนนะครับก็คือเอาการ์ดออกนั่นแหละเมื่อกี้นะโอเคเดี๋ยวรอฝ่ายตรงข้ามอุ้ยฝ่ายตรงข้ามจัดอะไรมาเนี่ยอุ้ย12กินนิ่มๆเลยดิ จับมา2แล้วผมว่าซอสผมโดนแน่นี่ไง damage ไป3โอเครอบ4น่าจะเป็นเราแล้วมั้งมาเราวางได้แล้วครับรอบนี้ ยิงไป2นี่ไงจัดสวย ติดพิษไปด้วย1โอเคเราวางไม่ได้แล้วนะต้องลองครับตอนนี้ 2-1 อยู่ ก็เราสามารถดูการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ครับการ์ดฝ่ายตรงข้ามเหลืออยู่แค่2นะครับแต่เราดีโอ้โหบานเลยเราลงไม่ได้นะ โอเคเราลงได้แล้วเดี๋ยวเรา boost เลยแล้วกัน วางก่อนดีไหมให้มันเท่ากันก่อนดีกว่า นี่ไง วางไว้ก่อนนะครับ เรามีแต่การ์ดแบบว่าโจมตีไงเพราะว่าเราเลือกจัด deck มาตั้งแต่แรกนะครับ เราน่าจะได้เปรียบแล้วนะเพราะว่าการ์ดฝ่ายตรงข้ามโอ้โหได้แค่หุ่น อะไรวะเนี่ยได้แต่หุ่นยนต์ แต่เราก็ค่อนข้างได้อยู่ครับเพราะว่าเรามี buff เกาะอยู่เพราะว่าเราก็ซ่อมไปเมื่อกี้นะเอาล่ะทีนี้ตัว damage เรามาแล้วเราจะจัดวางครับอันนี้ได้3เราจะเก็บฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยวางไปก่อนครับ มา อันนี้เราตีด้วยซ่อมด้วยครับ buff เราค่อนข้างดี ก็เราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับว่าเราใช้อะไรไปบ้างนะก็ไว้ใช้วิเคราะห์นะครับแล้วก็ buff เราใช้อะไรไปบ้างนะก็จะเป็นแบบว่า history ในการต่อสู้นะเอาไว้วิเคราะห์นะครับ เราจะเก็บแบบว่ากราฟพวกแบบ buff damage อะไรแบบนี้เก็บไว้ก่อนครับ พวกซ่อมอะไรเราเก็บไปท้ายเราจะเป็นแบบว่า late game มากกว่าครับ ต้นเกมนี่โอ้โหเราโดนหนักมาก ตีแรงตีแรงอยู่โอ้โหอุ้ยเหลือเลือดหนึ่งไม่แตกโอเค เรา buff เลยแล้วกันจังหวะนี้นี่ไง buff ไปเลยซ่อมครับ23ฟื้นคืนชีพ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาตัว damage ครับเข้าไปครับนี่มาครบทีมเฮ้ยยังใส่ได้อีกเหรอ damage หมู่ดิตัวนี้ นี่ครับเราเริ่มตีซอสเขาได้แล้ว นั่นแหละสวยครับ นี่แหละคือจังหวะ late game คือ deck ของเราอ่ะมันเป็นแบบว่าเกมท้ายนะครับ ช่วง end game เราจะเก่งนะครับนี่ไง damage หมู่มาอีกแล้วโจมตีไปดิครับนี่แตกรัวๆโอ้โหเราก็แตกด้วยเหมือนกัน โอ้โหฟ้าผ่าแบบอะไรวะเนี่ยฟ้าผ่าเราด้วยนะครับผมนึกว่ามันจะฝ่าเฉพาะฝ่ายตรงข้ามมันฝ่าเราด้วยโอ้โหการเราก็แตกไปเยอะเหมือนกันครับ อะไรวะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเอาหุ่นเรากลับด้วย โอเคเราได้เปรียบแล้วครับตอนนี้ก็คือหุ่นฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างไม่เก่งเท่าไหร่ครับเราค่อนข้างสบายเนี่ย damage หมู่ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแตกไปดิโอ้โหติดพิษเหลือแค่2โจมตีอีกแล้วกันใส่ให้หมดจะชนะแล้วฝ่ายตรงข้ามเหลืออีกแค่32ครับ เอ้ยเหลืออีก64นะ HP โอเค อีกรอบหนึ่งผมว่าชนะแน่ครับอ่ะฝ่ายตรงข้ามเหลือ31แล้ว Buff เกาะมาอีก25ครับก็น่าจะตีได้ค่อนข้างนานนี่ไงเจอการ์ดเทพไปดิ มา เราก็ก๊อปได้เหมือนกันมันเป็นการ์ดก๊อปครับผมก๊อปฝ่ายตรงข้ามนะเมื่อกี้นะการ์ดเทพนะ เอาไว้แก้เกมได้ครับในช่วงหลังๆนี่ เหลืออีก20ครับเดี๋ยวเราจะจบให้ได้ละรอบนี้ ปึ๊บนี่ไง damage แรงด้วย20ไปดิ รออะไรครับ มา ใส่เต็ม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 ชนะเรียบร้อยครับเราก็จะได้ถ้วย rank ขึ้นมาครับนี่ ถ้วย rank ของเรานะครับก็จะบวกมาที่83นะ ปลดล็อกการ์ดด้วยนะครับนี่เป็นการ์ดพิษนะเมื่อกี้นะ โอเค เราก็สามารถกดไปดูได้ครับ rank เราตอนนี้ rank เราอยู่ที่โอ้โหจะติดปะเนี่ย <laughs> จะติด rank กับเขาปะเนี่ย ผมไม่ติดนะครับหน้า2โอ้ 1,900หมดเลยดูดิโอ้โห อันดับ400 1,400นะครับเราต้องไต่มาแบบ เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรครับอีกตั้ง18วันเดี๋ยวเราต้องไปพัฒนาการ์ดแล้วก็ไปเรียนรู้การ์ดครับให้เราแบบว่ารู้ทั้งหมดความสามารถของการ์ดนะครับแล้วเราก็ไปจัด deck ให้มันดีๆถ้าแบบเราเก่งแล้วนะครับพอเราเก่งแล้วเนี่ย เราค่อยไปซื้อการ์ดซื้อแพ็คนะครับแพ็คกิจกรรมก็มีนะครับกิจกรรมเนี่ยก็คือจะมี2แพ็คนะครับแพ็คนี้ เป็นแพ็คในราคาที่69ดอลลาร์นะครับแพ็คเป็นแพ็คกิจกรรมด้วยพอเราซื้อเนี่ยเราก็จะเข้ากิจกรรมของ Pay to All ได้ด้วยนะครับเราก็จะได้ Gold หรือ Coin นะครับแต้มคะแนนของ Pay to All ด้วยเหมือนกันนะครับนี่นะแล้วเราก็จะได้กิจกรรมก็คือถ้าเราซื้อนะครับเราซื้อเนี่ยทุกๆ10การ์ดนะครับเราก็จะได้การ์ดฟรี 3-4 ดาวด้วยครับคุ้มมากๆนะถ้าใครลงทุนซื้อแพ็คนี้นะครับเป็นแพ็คที่ลดราคานะปกติอยู่90ดอลนะครับตอนนี้เหลือ70ดอลเนี่ยถ้าใครซื้อตรงนี้นะบอกเลยคุ้มมากแล้วก็ได้ตัว SP เยอะมากครับแล้วเราก็สามารถแบบว่าไอ้การ์ดตัวไหนหรือหุ่นยนต์ตัวไหนที่เราไม่ได้จัด deck อ่ะเราก็เอาไปขายใน Marketplace ได้ด้วยเหมือนกันครับคุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มแล้วเราก็อย่าลืมนะครับมาซื้อในตัวของแพ็คลายเส้นด้วยเหมือนกันครับถ้าเราอยากจะเอาการ์ดนะครับที่เราอยากที่เราได้เนี่ยไป swap ขายใน Marketplace นะครับอย่าลืมนะหรือซื้อ19ดอลไปเลยก็ได้ครับได้การ์ดฟรีด้วย3ใบนะครับมาเปิดลุ้นด้วยแล้วก็ได้ตัวของไอเทมนะครับเพื่อที่จะเอามาอัปเกรดตัวของซอสหรือฮีโร่ของเรานั่นเองครับ น่าเล่นมากๆครับเกมนี้บอกเลย โอเคครับผมขอรีวิวไว้แค่นี้นะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใน EP ที่2เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นไปยาวๆเลยจนไปถึงแบบว่าซีซั่นที่2จบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าซีซั่น3เนี่ยตัว โทเค็นเนี่ยจะมาจริงหรือเปล่าฝากไว้แค่นี้ครับใครที่อยากจะลงกิจกรรม AirDrop ต่างๆผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับเข้าไปดูลิงก์ที่ใต้คลิปแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ครับแล้วก็สามารถนำมาเปิดแล้วก็ได้ AP ฟรีด้วยเหมือนกันในการชิง rank Arena ครับผมโอเคฝากไว้แค่นี้ครับ